ตอนนี้เราจัดการแข่งขันแบบสนุกสนาน เราอยากให้มีกิจกรรมสนุกๆภายในแบรนด์ใครที่อยู่นอกแบรนด์อยากเข้ามาคุณรีบซื้อสินค้า1กล่องแล้วขอเปิดครึ่งๆซะแล้วเข้ามาชิงรางวัลกับเราเพราะมันคุ้มมากเพราะมันอาจเป็นคุณก็ได้
รางวัลมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นนะคะจะบอกว่าครูค่ะจัดกิจกรรมสนุกสนุกภายในแบรนด์นะคะใครสนใจอยากเล่นกิจกรรมนี้นะคะคุณต้องเข้ามาภายในแบรนด์ก่อนนะคะโดยการซื้อสินค้า1ชิ้นซื้อชา1ชิ้นแล้วก็ขอซื้อโปรครึ่งๆหรือซื้อสบู่1ชิ้นก็ขอซื้อโปรสบู่ครึ่งๆแล้วเข้ามาเป็นทีมงานแล้วคุณจึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้
มดกรี๊ดแล้วมดกรี๊ด
กิ จกรรมนี้ก็คือให้คุณถ่ายรูปกับสินค้า
ฟังดีๆนะครับ
มีอยู่3กติกานะคะการไหนล่ะโทรศัพท์เขา
งง
อ่ะเดี๋ยวนะ
โทรศัพท์
หาโทรศัพท์ไม่เจอ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปอ่านที่มีเดือนบอกมันจะมีกติกาอยู่3อย่างนะคะครูอ่านนี่มีกติกาอยู่3อย่างนะคะก็คือเราจะประกวดการถ่ายภาพกันฟังดีๆ1ขอการประกวดแบบมืออาชีพนะคะถ่ายแอปจนขาววอกไม่เอาเอาแบบมืออาชีพหน่อยนะคะถ้าคุณจะใช้แอปคุณต้องใช้แอปที่มันเป็นแบบแอปไม่เวอร์อะค่ะเป็นแอปแบบเหมือนของจริงนะคะไม่เวอร์เป็นแอปที่ว้าวอะค่ะนะคะโอเคไหมอย่าไปใส่ตุ๊กตาอย่าไปใส่ภาพแอปนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ภาพคุณนะคะมันเป็นภาพตลาดนะคะเราต้องเอาเป็นภาพมืออาชีพฟังดีๆนะคะ1เราอะค่ะจะให้คุณถ่ายภาพนะคะเกี่ยวกับ อะไรนะ
อะไรอ่ะ
1นะคะเป็นถ่ายภาพกับเซตสินค้าดีนะคะถ่ายรูปคู่กับสินค้าแยกแต่ละตัวนะคะเท่าที่คุณมีสมมติว่าคุณมีสินค้าของนพเก้า3ตัวให้คุณนะคะ ถ่ายกับสินค้าเท่าที่คุณมีทำยังไงไม่จำเป็นต้องถือก็ได้แต่มีภาพสินค้าหรืออะไรก็ได้อะค่ะให้ดูว้าวที่สุด2ก็คือเป็นภาพ action เด็ดอย่างเช่นท่าปวดท้องท่าปวดหัวท่าความสวยหรือท่าแบบปวดคลี่ปวดอื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือภาพนอนหลับหรือภาพแบบปวดหัวอะไรประมาณนี้นะคะหรือ3เป็นภาพที่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะเป็นรูปปัจจุบันที่สวยว้าวนะคะโดยที่อดีตคุณได้ถือผลิตภัณฑ์ก่อนใช้กับหลังใช้อะไรประมาณนี้เราจะไม่ before after แต่เราอาจจะต้องมีภาพของอดีตกับปัจจุบันมาส่งแบบนี้ค่ะก็ได้เพราะเราจะไม่เอามาเคลมว่านี่เรามีวิธีการเดี๋ยวคนแต่งภาพเขาจะจัดการเองกรณีแบบนี้ค่ะถ้าคุณถนัดแบบไหนคุณก็เลือกแบบนั้นนะคะรางวัลที่เราจะให้ตอนแรกเราบอกว่าแหวน3วง นะคะแหวนเต็มกำอะค่ะเต็มกี่กำนะ101กำไม่ใช่100กำนะคะแหวนนะคะที่เรา
หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมครับทุกคน
1กำนะคะ นะคะ3วงใช่ไหม
เฮ้ยรู้จัก100 กรัมดิ
เด้อพอละ นะคะเราเปลี่ยนค่ะเพราะเราคาดว่าเราจะเลือกยากมากแน่ๆเพราะหลายคนเตรียมช่างมืออาชีพไปถ่ายรูปไปแอคที่
อืมใช่ใช่ สนุกสนุกนะ
ทุ่งหญ้าทุ่งลาเวนเดอร์อะไรกันเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเราจึงขยายของขวัญค่ะเราจึงขยายเพิ่มนะคะเพิ่มของขวัญจากแหวน3วงเป็นแหวน10วงนะคะเป็น10รางวัลจาก3รางวัลนะคะเป็นแหวน10วง10รางวัลนะคะไม่พอแค่นั้น
เออ เพิ่ม เพิ่ม ไม่พอแค่นั้นนะฮะ
ไม่พอแค่นั้นนะคะแหวน10วงก็คือ10รางวัลไม่พอแค่นั้นนะคะแต่เราจะคัดแค่มืออาชีพจริงๆนะคะอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าเราต้องเอาภาพของคุณไปให้คนทั้งแบรนด์ใช้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วภาพนี้ต้องได้รับการยินยอมจากคุณแล้วนะคะเผื่อคุณออกไปเลิกไปแล้วคนไม่รู้เขายังใช้ภาพคุณไม่มีสิทธิ์ให้เราลบภาพนะคะเพราะเราขี้เกียจตามแก้ฟังกติกาก่อนนะโอ้ฉันเลิกแล้วอย่าเอาภาพฉันไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะเราขี้เกียจตามลบนะคะ จะบอกว่าถ้าคุณโอเคถ้าคุณยินดีอยากร่วมสนุกก็ร่วมมา10วงไม่พอค่ะสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งใจโอ้โหเต็มที่เลยจะไปอุตส่าห์จ้างช่างมาแล้วแบบว่าแต่ไม่ผ่านอย่างเงี้ยแต่มันมีข้อการคัดเลือกเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคณะกรรมการ10คนในการคัดเลือกภาพ ถ้าครูดูแล้ว เกือบจะได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะครูได้เตรียมรางวัลชมเชย
ปลอบใจ
นะคะ รางวัลปลอบใจนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะแบ่งกันยังไงต้องดูก่อนว่ามีคนได้ถูกปลอบใจเยอะไหมนะคะครูได้เตรียมชานะคะไว้100กล่องชาชง50และชาแคป50นะคะชา100กล่องคือชาชง50ชาแคป50ไว้ปลอบใจแต่ไม่ใช่ได้คนเดียวเลย100นะคะ